สองพงศ์กษัตริย์บทที่ห้าข้อสองและสามบอกว่าเกิดเหตุการณ์อารัมได้บุกโจมตีอิสราเอลและได้จับเด็กสาวคนหนึ่งที่กลายมาเป็นสาวใช้ของภรรยาของนาอามานวันหนึ่งเธอพูดกับนายหญิงของเธอว่าโอ้ถ้านายของฉันได้พบกับผู้เผยพระวจนะแห่งซามาเรียเขาคงจะหายจากโรคเรื้อนนาอามานเป็นผู้บังคับบัญชาในกองทัพซีเรียเป็นคนที่มีคนเคารพและมีอิทธิพลมากแต่เขาเป็นโรคเรื้อนเขาเป็นโรคที่นำความเจ็บปวดมาเพราะเขาจะต้องถูกแยกจากครอบครัวของเขาถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีประสบความสำเร็จและมีเกียรติยศก็ตามอนาคตของเขาดูไม่ดีเลยแต่มีเด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกจับมาจากอิสราเอลและเป็นสาวใช้ของภรรยาของนาอามานเด็กสาวคนนี้แทนที่จะขมขื่นใจเพราะถูกจับมาแต่เธอยื่นความหวังของการรักษาโรคให้กับผู้ชายที่เติบโตมาแต่ไม่รู้จักพระเจ้าเธอเป็นเพื่อนแห่งความเชื่อและแบ่งปันความเชื่อที่จะช่วยเจ้านายของเธอให้เราเป็นคนอย่างนั้นดีไหมครับเด็กหญิงสาวที่เป็นสาวใช้ของภรรยาของนาอามานนั้นใช้ความเชื่อช่วยเจ้านายของเธอให้เราเป็นเพื่อนที่มีความเชื่อที่อธิษฐานเผื่อเพื่อนร่วมงานของเราหนุนใจเพื่อนบ้านช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือเราจะเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยฤทธิเดชการรักษาโรคที่เต็มขนาดอิสรภาพที่เต็มขนาดชัยชนะที่เต็มขนาดความเชื่อของเราสามารถยกชูผู้อื่นขึ้นได้และคำพูดของเราก็สามารถพูดคำพูดแห่งชีวิตเข้าไปในชีวิตของพวกเขาพระเจ้าจะใช้ท่านให้ท่านแบ่งปันของประทานของความเชื่อที่มีค่าให้ไปช่วยเหลือคนอื่นได้ให้เราเป็นคนคนนั้นดีไหมครับช่วยคนอื่นด้วยความเชื่อของเราข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสำแดงความเมตตาให้กับพวกเราทั้งหลายครั้งแล้วครั้งเล่าและนำเราไปสู่ความเชื่อขอทรงช่วยพวกเราด้วยมีหัวใจที่คอยหาโอกาสที่จะแบ่งปันความเชื่อของพวกเรากับคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกับที่หญิงนั้นช่วยนาอามันขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมน